ในตอนนี้ผมได้พาทุกท่านเดินทางมาที่แคมป์คนงานแห่งหนึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีสืบเนื่องมาจากว่าคนงานก่อสร้างในแคมป์คนงานแห่งนี้นั้นได้ทำการควบคุมตัวแม่ลูกเอาไว้หลังที่เข้ามาก่อเหตุลักขโมยไก่ภายในแคมป์คนงานแห่งนี้แหละนะครับส่วนเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรและแม่ลูกคู่นี้จะเป็นใครนั้นเราไปติดตามรับชมเรื่องราวในครั้งนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับเอาละครับตอนนี้ผมได้พาทุกท่านเกาะติดมายังจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ อ๋อนี่ลูกลูกงูเหรอครับเนี่ย อ๋อนี่ลูกงูนะครับ โอเค ครับ มาดูกันนะครับว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะฮะ ไหนพี่เอก อุ้ย
อยู่ในยางรถเลย
อ๋อ อ๋อ
อันไปดองเป็นตายดอกไม่รู้
พี่เอกเบื้องต้นพบกี่ตัวแล้วพี่
เขาจับได้ไว้ตัวหนึ่งแล้ว
ลูกงูอะครับ
ก็ลูกมัน
อันนี้เป็นแม่มันใช่ไหมพี่
ใช่เปล่าไม่รู้อะแต่ตัวใหญ่อยู่
ครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เอานี่ไงพี่
ใช่ไง
นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะใหญ่ขนาดไหนขนาดไหนนะฮะเอาเลยพี่
ตัวยังใหญ่ อ๋อหัวมันอยู่ตรงนี้พอดี
โอ้โหเจอหัวแล้ว
อุ้ยดูเว้ย
โอ้โหเต็ม
ตัวนี้แหละไก่อ่ะ
สองเมตรกว่า
นี่ครับเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่นะครับความยาวประมาณกว่าสามเมตร น่าจะมากินไก่นะฮะ
ตัวนี้หรือเปล่า
โอเคพี่
ไม่ใช่
ครับ มันมากินไก่เหรอครับพี่ อืมงูมากินไก่นะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเราก็ ฉายเดี่ยวเข้ามาเลยนะครับ นะครับตอนนี้ ก็สามารถจับกลุ่มงูเหลือมความยาวประมาณสี่เมตรไปได้นะครับ ลูกมันนะพี่ นี่นะครับ นี่ก็เป็นงูเหลือมความยาวประมาณสี่เมตรเข้ามากินไก่ในแคมป์คนงานนะครับส่วนในถุงนี้เป็นลูกงูนะครับที่ได้จับกลุ่มตัวไว้ได้ระหว่างแม่กับลูกนะครับ ถุงเลยพี่พี่เอกชูเลยพี่ พี่เอกอย่างนี้นะพี่ ใครถ่ายรูปไหมครับ อ่ะพี่พี่จับหน่อยดึงหน่อยพี่อ่ะดึงหน่อยพี่เอกดึงหน่อย เอาละครับมาดูกันนะว่ายาวขนาดไหนนะครับ พี่เอกถือนี่ไว้หน่อยพี่ลูกงูอ่ะ โอเค พี่ถอยไปนิดนึงเดินไปอย่างนี้นะฮะ โอเคโอเคครับ โอเคครับ นี่นะครับก็เป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ประมาณสี่เมตรนะครับเข้ามาพร้อมกับลูกใช่ไหมฮะมีลูกด้วยใช่ไหมฮะ ครับเข้ามากินไก่ในแคมป์คนงานนะครับโอเคครับ
เอาหัว เอาหัวมาผมเลยโอ้ยตกใจหมดเลย
ตัวเล็กด้วยพี่พี่เล็กพี่ใส่ตัวเล็กไปเหรอ
ใส่ไปแยกไปแหละ
ใส่ไม่ใส่ไม่รวมกันเหรอ เดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเขาจะนำแม่ลูกคู่นี้ที่ได้เข้ามาขโมยไก่ในแคมป์คนงานนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชนจึงเชื่อได้ว่านะครับประชาชนคงไม่ต้องกลัวว่าจะกลับมาอีกอย่างแน่นอนแล้วนะครับโอเค โอเคเรียบร้อย